Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้เจเจก็ ยังคงอยู่ในช่วงท่องเที่ยว ก็มาที่ไวสตราส ก็มาหาเพื่อนด้วย แล้วก็เนี่ยออกมาแต่เช้า เดี๋ยวเจเจก็จะเดินทางกลับไปบ้าน แล้วก็ ดูอีกทีนึงเพราะว่า ปิดเทอมคราวนี้ก็ประมาณ1เดือนนะคะ ขึ้นปี2ก็ค่อนข้างโปรเจกต์จะเยอะมาก นะคะ ให้ดูงานศิลปะที่นี่เป็นสถานีรถไฟที่ กลางๆนะคะ ไม่ใหญ่มากแต่กลางๆ แต่เจเจว่าสวย เพราะมันอยู่ในแถบ เขาเรียกว่าเส้นทางของไว แถบนี้เส้นทางจะยาวไปจนถึงฝรั่งเศสนะคะ เจเจชอบงานศิลปะเห็นไหมคะ เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งเนาะ คนที่นี่คน เยอรมันจะชอบงานศิลปะนะคะ นี่นะคะ ที่สถานีรถไฟสวยนะคะ เป็นไม้ ชอบ เจเจชอบเป็นไม้ ไม้โค้ง สวยนะคะ มีบางคนนะบอกว่าทำไมเจเจพูดว่าเยอรมันเยอรมันเยอรมัน คุณคงไม่เข้าใจนะคะคำว่าเยอรมันคนเยอรมัน แต่ประเทศเยอรมนีนะคะ แต่ถ้าคนเยอรมันจะเรียกตัวเองว่า คนดอยช์ มาจากดอยช์แลนด์ นะคะเขาจะไม่บอกว่าเข้ามาจากประเทศเยอรมนีจะไม่ค่อยนิยมพูดกันนะคะ หลายคนหลายความคิดนะบางทีก็ว่าทำไม โอ้เจเจพูดเยอรมันเยอรมันอ๋อ ก็คนเยอรมันเขาจะเรียก เยอรมัน ประเทศเขาจะเรียกเยอรมนี ไร้สาระ เจว่าไร้สาระ ชอบนะคะงานศิลปะ โอเค สวยอ่ะชอบ เจเจว่าจะถ่ายหลายครั้งแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสถ่าย เพราะว่ามีคนนั่งระหว่างที่ก็ไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ที่ตรงนี้สวยมาก เห็นไหม โค้งไปตามนั่งสบายนะคะ นั่งสบายมากเลย โค้ง ชึบ นั่น สวยเหมือนงูเลยเนาะ เป็นไม้ค่ะ เป็นไม้เรียงๆกัน โอเค เจเจจบคลิปแค่นี้นะคะ เห็นอะไรสวยๆ แปลกๆ เจเจก็ การเดินทางมันเป็นการเปิดประสบการณ์ อย่างหนึ่งทำให้เรา มองการใช้ชีวิตในแง่มุมที่แตกต่างออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็ออกเดินทางนะคะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เจเจก็ไปเรื่อยๆ ก็ แวะตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง ชิลๆไม่ได้ซีเรียสค่ะ ว่างๆก็อัดคลิปลงอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้จบคลิปงานศิลปะแค่นี้เนาะ แล้วเดี๋ยวก็เจอกัน คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Cheers.